สวัสดีค่ะน้องมูค่ะวันนี้จะมาเล่นเกม My Little Pony ปลูกผักกันนะคะ ไปเล่นกันเลย ฝนตกโอเคมา ช่องสดใสเดี๋ยวเราจะมาปลูกผักกันเลย นี่ไป ขุดดินสามหลุม ขุดสามหลุมเหรอ นี่เอาขุด แล้วก็นี่ แล้ว ก็จะนี่หนึ่งหลุม ต้นอะไรเนี่ยเป็นเมล็ดหย่อนเมล็ดเข้าไปในหลุมนี่อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้โอเคหย่อนเข้าไป เสร็จแล้ว รดน้ำ รดน้ำต้นไม้ของเรา รดน้ำรดน้ำพืชของเรารดน้ำ รดน้ำเข้าไป ก็จะโตแล้ว อุ้ยแต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยสวยมาก ฉีดสเปรย์ป้องกันแมลงอะไรโอ้ ทำให้โตไม่ใช่ป้องกันแมลง ฉีดฉีด โอ้ฉีดฉีดโอ้ นี่น่าจะเป็นต้น อะไร เฮ้ย รดน้ำ รดน้ำ นี่มันคือมะเขือเทศแล้วนี่อะไร นี่มันมะเขือม่วง นี่อะไร คือฟักทองโอเค เร็วๆการเก็บเกี่ยวแล้วเก็บระวังระวังมะเขือเทศทำนะโอ้ ทำไมเก็บไม่ได้งั้นเหรอเตะเลยเหรอ โอเคเสร็จแล้ว ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย